ใส่ฝาโน่นที่
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลังจะไปให้อาหารสุนัข
ก็เนี่ยอยู่เงี้ย
นะครับ
เราส่องอะไรใส่ตู้อะ ไปเช็คจากใครมา
เลี้ยวซ้ายไปอีก100 เมตรนะครับผมที่ให้อาหารหมานะครับ ผม ถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม ร้านอาหารครัวหลังบ้าน ลาเต้ไม่อยู่ ลาเต้จะอยู่นะครับ ตอนเนี้ย ลาเต้ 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 ออกมากันแล้วเหรอ เอ้า มาสามตัวเลยเหรอ ไม่เอาไม่เอา
อันนี้มาสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนเออสวัสดี
หนี สวัสดีก่อน
<laughs> อ้าวใครจะกินตัวแรก มาหงก่อนหงก่อนมา อันนี้ชื่ออะไรนะ
อันนี้ลีโอค่ะ
อ๋อลีโออันนี้หงอันนี้ลักกี้
ลักกี้
อ่ะหงก่อนเอาหงก่อน
ลีโอ มีลีโอด้วยเหรอครับ ทำไมอยู่ในบ้านครับ
กี้นั่งลง กี้นั่งลงก่อนนั่งลงก่อน
กี้นั่งรอ
นั่งรอ
โอ้ยลักกี้มันรอมันรอแล้วเนี่ย
ลีโอกินเสร็จหรือยังอะ
กินเสร็จหมดแล้วครับ
สุนัขอะหงอะ ทำไมมาอยู่ข้างในอะ
ฮะ
ทำไมสุนัขตัวนี้มาอยู่ข้างในอะ
แค่หมาเขาอะ
ตัวโรงแรม
เชื่อตัวเองเอนี่เสียเนี่ย
ลักกี้ สวัสดีก่อน